ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal นะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับวันนี้เป็นวันเกิดของแอดมินเองนะครับตรงกับวันเกิดพอดีนะครับวันนี้ Happy Birthday to you นะ <laughs> สุขสันต์วันเกิดให้ตัวเองครับวันนี้มีราคาทุเรียนมามอบให้กับพ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมนะครับวันนี้มาช้าอีกเช่นเคยนะครับมาช้าหน่อยหนึ่งช่วงบ่ายๆก็ไม่ช้าหรอกนะครับเวลาปกติของแอดนะครับที่จะลงคลิปแต่ว่ามีพี่น้องเรานะครับถามเข้ามานะครับเยอะพอสมควรนะครับวันนี้ผมบอกเงาะโรงเรียนนะครับอยู่ที่สามสิบนะครับส่วนสีทองสวยในยี่สิบสองนะครับสีทองเบอร์รองสิบห้านะครับ ก็เห็นรับซื้อกันหลายพื้นที่ ตามด้วยพวงมณีก็แล้วกันนะครับ เอ บี หนึ่งร้อยยี่สิบครับเกรด C ก็แปดสิบส่วน D เนี่ยหกสิบห้านะครับก้านยาววันนี้ เอ บี หนึ่งร้อยสิบห้านะครับ C เจ็ดสิบห้าแล้วก็ D สี่สิบห้าครับ หมอนทองวันนี้ เอ บี หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ C หนึ่งร้อย D แปดสิบห้านะครับแล้วก็ เอ บี ซี หนึ่งร้อยสามสิบครับ ชะนีวันนี้ เอ บี แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้านะครับ C ก็ห้าสิบห้าส่วน D สี่สิบครับ นกหยิบวันนี้ เอ บี หนึ่งร้อยห้านะครับ C หกสิบครับแล้วก็ D สี่สิบห้านะครับนี่คือราคาทุเรียนวันนี้นะครับไม่มากเท่าไหร่แต่ก็พอมีมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับหลายพื้นที่ภาคตะวันออกช่วงนี้รับซื้อกันในราคานี้นะครับแล้วก็ตลาดช่วงนี้คึกคักมากนะครับแม้แดดจะร้อนก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรผู้บริโภคผลไม้ได้นะครับสู้จริงๆนะครับตลาดทุกตลาดตอนนี้เต็มไปด้วยผู้คนครับผลไม้ค้าส่งค้าปลีก ตามเส้นทาง สุขุมวิทนะครับ ทั้งขาไปและขากลับตอนนี้มีรถจอดเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้านะครับนักท่องเที่ยว มุ่งหน้าไปดูผลไม้ตามฤดูกาลเยอะมากๆเลยนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องค้าขายร่ำรวยนะครับซื่อสัตย์กับคนซื้อนะครับแล้วก็เราก็จะได้ค้าขายกันอย่างมีความสุขนะครับคนได้ผลไม้ไปก็จะได้ผลไม้ที่มีคุณภาพกลับไปฝากพี่น้องนะครับกินอย่างมีความสุขคนขายก็มีความสุขได้เงินนะครับแล้วก็ได้รับความเชื่อถือครั้งต่อไปก็จะกลับมาสนับสนุนกันต่อนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยค้าขายร่ำรวยครับวันนี้แอดมินลาไปก่อนสวัสดีนะครับ